เวลานั้นเราต้องทำด้วยเองหมดทุกอย่างอะแม้กระทั่งขูดมะพร้าวแล้วใช้ขูดกระต่ายถูกขูดมือ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะแล้วก็ ทำแป้งผสมแป้งอะไรทุกอย่างนะคะ
อืม
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพิลาบปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา 0896645534
สนับสนุนรายการโดยบูด้า น้ำมันงาดำ แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แก้เส้นผมหลุดร่วง แก้ท้องผูกเป็นประจำ
5 วันมันก็รู้สึกว่ามือเราขยับได้ จากที่ว่าแขนชาต้องยกมืออย่างเงี้ย คือเราต้องยกมือด้วยตัวเอง แล้วเวลาเราจะไปยกจานล้างชามอ่ะเราล้างชามเนี้ยเราหยิบจานข้างซ้ายข้างซ้ายมันไม่ถนัดข้างขวาเราล้างเนี้ยมันจะร่วงลงไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะทานยาตัวเนี้ย มันร่วงไปแตกไปประมาณ 5-6 ใบโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันหล่นทานตัวนี้ไปเรื่อยๆจนประมาณ7 วัน อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่เชื่อว่ามัน7 วันจริงๆ
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธาน หรือโทร 0935399569
การทำนี่ยุ่งยากไหมครับ
ก็ เวลาทำก็ยุ่งเหมือนกันละค่ะเพราะว่าเวลานั้นเราต้องทำด้วยเองหมดทุกอย่างอะแม้กระทั่งขูดมะพร้าวแล้วใช้ขูดกระต่ายถูกขูดมือ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะแล้วก็ ทำแป้งผสมแป้งอะไรทุกอย่างนะคะ
ช่วยอธิบาย ทำขนมงาก่อนให้เขาเก็บงาก่อนว่ามันมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
อ๋อข้าวเกรียบงาก็มีวัตถุดิบคือมะพร้าวแต่เราต้องเอามะพร้าวถึงทึกแล้วก็ซอย
อืม
มาปอกแล้วก็ซอยซอยก่อน
อืม
แล้วก็อีกแล้วก็มาอีกทอดแล้วก็ขูดด้วยใช้ทั้งขูดทั้งซอย
อ่า
แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำตาลปี๊บ
อืม
แล้วก็งาดำคั่วด้วยค่ะถังเม็ด
วิธีการทำทำยังไง
ก็เวลานั้นผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ น้ำตาลปี๊บแล้วก็แป้งมัน
อืม
แล้วก็พอเสร็จเราก็กรองแบบว่ากรองให้แบบว่าเป็นแป้งเป็นก้อนหรือว่ามันจะมีขยะน้ำตาลอะไรไหมคะแล้วเราก็กรองด้วยกระชอนแล้วก็ พอกรองเสร็จแล้วก็ ต้องเอามาผสมกันเอามะพร้าวอะมาใส่เขาคลุกขยำแล้วก็ใส่งาใส่อะไรก็เสร็จเป็นพิธีงา
เห็นว่าอันนี้ใช้น้ำมะพร้าวอ่อนด้วย
ใช่ค่ะใช้น้ำมะพร้าวค่ะถ้าเป็นมีมะพร้าวอ่อนด้วยก็เราจะใช้มะพร้าวน้ำหอมถ้าบางทีก็ไปได้มะพร้าวน้ำหอมมาด้วยอ่ะเราก็จะใช้
เป็นไงครับเราจะเพิ่มรสชาติ
แล้วก็จะหอมมันจะกินหอมแล้วชวนกินแล้วก็จะหอมมากแต่ช่วงนี้มะพร้าวไม่มีมะพร้าวน้ำหอมก็ไม่มีด้วยเลยก็เป็นมะพร้าวหรือต้องใช้มะพร้าวธรรมดา
แล้วมันเป็นไงเขา
มะพร้าวถึงทึก
เก็บอ่อนนะครับมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ก็ จะคล้ายกันแต่ว่าเราทำแป้งอะทางหากแต่ไส้ทางหาก
อืม
แป้งก็จะทำก็เหมือนกันแป้ง แล้วก็น้ำตาลใช่ค่ะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาล
แป้งตัวเดียว
ปี๊บแล้วก็แป้งมันแค่นี้ผสมน้ำแล้วก็ทำให้ดูว่าเนี่ยจะข้นหรือจะใส่ไปหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม อืม ตัวไส้อะครับ
ค่ะตัวไส้ก็มะพร้าวเราต้องขูด ใช้กระต่ายขูด ขูดแล้วก็ต้มถั่ว แล้วก็มีน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือแล้วก็ งาตำงาคั่วแล้วก็ตำด้วยค่ะ
อืม เอามาคลุกเคล้ารวมกัน
ค่ะคลุกข้าวรวมกันแล้วก็นั่นจะเป็นไส้แค่นี้ค่ะ
เสร็จ เป็นไงแล้วเขา เริ่ม ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงตั้งแต่
เพราะว่าเนี่ยตื่นมาก็บางทีก็ตี 3:30
อืม
ไฟจะเสร็จ ก็เราหลาก็ตี 5 ฝ่าๆหน่อยก็ได้ตั้งเตาแล้วก็ ตั้งเตาเนี่ยค่ะแล้วก็เริ่มทำสัก7
อืม
โมงหรือทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะหมดไหวหน่อยมีคนมารับก็
อืม
จะได้หมดไหวหน่อยค่ะพอถ้าไม่มีเราทำเราก็วิ่งออกไป ขายด้วย
เป็นไงเขาพอได้ทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกอ่ะ
เขาก็
ขนมไทยอร่อยไหม
เขาก็ ขนมไทยเขาว่าพอกินเขาว่าอร่อยดีค่ะแล้วก็ถูกปากด้วยว่า
อืม
ค่ะ
ของเราก็เน้นไม่หวานมาก
ค่ะก็พอมีหวานหวานมากบางทีก็
หวานแต่ไม่หวานไม่มาก
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับคนสมัยนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาก็รักษาสุขภาพกันไม่ค่อยกินหวานจัด <laughs>
ขายยังไงอะครับ
แผ่นละ5 บาทค่ะทำเป็นกองกองละ20 บาท
มีแบบไหนบ้าง
มีงาดำแล้วก็ มีเกียบข้าวเกรียบอ่อนแล้วก็ยางรวมกันก็
อืม
ยางงาสองแผ่นอ่อนสองแผ่นแบบเนี้ยบางคนเขาก็ซื้อกล่องเดียวเขาก็ชิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออเห็นที่บอกว่า เขาเก็บงาดำนี่สามารถเอาไปตากแห้ง
ใช่ค่ะตากแห้งตากแห้งบางทีคนเขาก็จะกินแบบหมาดๆหน่อยแบบไม่แห้งเกินไม่แข็งเกินนะเขาว่าเคี้ยวเพลินดีค่ะ
จากนั้นก็เอาไปปิ้ง
ใช่ค่ะแต่ทอดนี้ไม่ค่อยได้ปิ้งแล้วค่ะเพราะว่าจะขายหมดก่อน
แม่ลูกค้าคือเอาไปปิ้งเอง
ค่ะลูกค้าเขาก็บางทีเขาก็ไม่ได้ปิ้งเขาก็เคี้ยวแบบนั้นเขากินไป
เคี้ยวไปเลย
เขาชอบแบบนั้นนะคะหามๆแบบว่าตากตึงๆหน่อยอะไรแบบนี้ก็กินได้
เป็นไงครับขายยังไงครับทุกวันไหม
ก็ขายทอดทุกวันเหมือนกันแต่ว่าเวลาวันไหนถ้าเราปวดเมื่อยเราก็หยุด หยุดมั่งหยุดสักวันหรือ2 วันแต่ว่าตอนนี้มะพร้าวมันหายากมะพร้าวถึงทึกอะเราต้องใช้มะพร้าวถึงทึก
ถ้าไม่มีมะพร้าวนี่เราก็ไม่ได้ขาย
ใช่ใช่ค่ะวัตถุ <laughs> คือมะพร้าวมือมะพร้าวนี่ค่ะ
อืม
TV คีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน